เกมฟุตซอลนัดนี้กลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่แฟนกีฬาไทยพูดถึงมากที่สุด เพราะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความกดดันและความสะใจแบบสุดขีดเมื่อทีมฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีโชว์หัวใจนักสู้แซงเอาชนะทีมเหงียนจากเวียดนามได้อย่างเร้าใจ พร้อมการันตีการเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม A ของศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน U19 ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดตั้งแต่นาทีแรกจนเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่เป็นบทพิสูจน์ศักยภาพของเยาวชนไทยที่พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของชาติในอนาคต ตั้งแต่เริ่มเกมเวียดนามมาในรูปแบบที่รัดกุมและมีวินัย พวกเขาอาศัยการต่อบอลสั้นความเร็วและการเพรสซิ่งสูงกดดันแนวรับของไทยอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ทีมไทยต้องตั้งรับลึกในช่วงต้นเกม หลายจังหวะถูกบีบจนเสียบอลกลางสนาม และสุดท้ายก็เป็นเวียดนามที่ได้ประตูขึ้นนำก่อน สร้างความเงียบให้กับกองเชียร์ไทยในสนามและหน้าจอถ่ายทอดสด แต่แทนที่นักเตะไทยจะเสียขวัญกลับยิ่งกระตุ้นให้ทุกคนตื่นตัวและมุ่งมั่นมากขึ้น หลังจากตกเป็นฝ่ายตามหลังทีมไทยเริ่มปรับจังหวะการเล่นโค้ชสั่งให้เพิ่มความแน่นอนในการครองบอล ลดความผิดพลาดง่ายๆ และเน้นการเข้าทำที่หลากหลายมากขึ้น เกมรุกของไทยเริ่มมีชีวิตชีวาการขึ้นเกมริมเส้นทำได้ดีการสอดขึ้นมาของตัวรับสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับเวียดนามอย่างชัดเจน เสียงเชียร์เริ่มกลับมาดังกระหึ่ม นักเตะไทยเริ่มมั่นใจและจังหวะเข้าปะทะก็หนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ ประตูตีเสมอของไทยเกิดขึ้นจากจังหวะที่แฟนบอลต้องลุกขึ้นปรบมือ การต่อบอลรวดเร็วเพียงไม่กี่จังหวะก่อนจบสกอร์อย่างเด็ดขาด เป็นประตูที่สะท้อนถึงการทำงานเป็นทีม ความเข้าใจเกมและความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย หลังจากนั้นโมเมนตัมของเกมเริ่มเทมาทางฝั่งไทยอย่างเห็นได้ชัด เวียดนามเริ่มแสดงอาการกดดันการผ่านบอลเริ่มผิดพลาดและโดนไทยตัดเกมได้บ่อยครั้ง ครึ่งหลังเป็นช่วงเวลาที่แสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ของฟุตซอลไทยU19 อย่างแท้จริงเกมยังคงสูสีและเข้มข้นแต่ไทยดูมีความนิ่งและมั่นใจมากกว่า ทุกคนช่วยกันเล่นเกมรับอย่างมีวินัย ขณะเดียวกันก็ไม่ละทิ้งเกมรุกจังหวะสวนกลับหลายครั้งเกือบได้ประตูเพิ่ม เพียงแต่ยังติดเซฟของผู้รักษาประตูเวียดนามหรือเฉี่ยวเสาไปอย่างน่าเสียดาย จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเกิดขึ้นในช่วงกลางครึ่งหลัง เมื่อไทยสามารถแซงขึ้นนำได้สำเร็จจากจังหวะยิงไกลสุดสวย บอลพุ่งเสียบตาข่ายแบบที่ผู้รักษาประตูได้แต่ยืนมอง เป็นประตูที่ปลุกเร้าความสะใจให้แฟนบอลไทยอย่างแท้จริง เสียงเฮดังสนั่นนักเตะไทยฉลองกันอย่างสุดอารมณ์ แต่ก็ยังคงมีสมาธิเพราะรู้ดีว่ายังเหลือเวลาอีกพอสมควร และเวียดนามไม่ใช่ทีมที่ยอมแพ้ง่ายๆ หลังจากไทยขึ้นนำเวียดนามพยายามเปิดเกมรุกเต็มที่ ใช้ผู้เล่น Flying Goal เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำประตู แต่กลายเป็นว่าการตัดสินใจครั้งนี้เปิดพื้นที่ให้ไทยได้สวนกลับหลายครั้ง แนวรับไทยเล่นกันอย่างอดทนบล็อกลูกยิงได้หลายจังหวะผู้รักษาประตูไทยโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบเซฟลูกสำคัญช่วยรักษาสกนำเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ในช่วงท้ายเกมความกดดันพุ่งถึงขีดสุดเวียดนามโหมบุกอย่างหนักหวังอย่างน้อยหนึ่งประตูเพื่อกลับสู่เกม แต่ความมีวินัยและความสามัคคีของทีมไทยคือกุญแจสำคัญ ทุกคนช่วยกันวิ่งช่วยกันบีบพื้นที่และไม่ปล่อยให้คู่แข่งได้ยิงง่ายๆจนกระทั่งเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ชัยชนะของทีมไทยก็ถูกยืนยันอย่างเป็นทางการ ชัยชนะในเกมนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การชนะเวียดนามเท่านั้น แต่ยังเป็นการคว้าแชมป์กลุ่ม A ของฟุตซอล U19 อาเซียน ซึ่งสะท้อนถึงความสม่ำเสมอและคุณภาพของทีมไทยตลอดรอบแบ่งกลุ่ม นักเตะหลายคนแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามอง ทั้งด้านเทคนิคความเร็วการตัดสินใจและสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งในเกมใหญ่ สิ่งที่แฟนบอลไทยรู้สึกได้อย่างชัดเจนคือพัฒนาการของฟุตซอลเยาวชนไทย การเล่นเป็นระบบการเข้าใจแท็กติกและความกล้าในการเล่นกับทีมคู่แข่งระดับอาเซียนอย่างเวียดนาม แสดงให้เห็นว่าทีมไทยไม่ได้เป็นรอง และยังมีความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นในอนาคต เกมนี้จึงไม่ใช่แค่ความสะใจในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เป็นสัญญาณที่ดีของอนาคตฟุตซอลไทย บรรยากาศหลังเกมเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความภูมิใจและเสียงชื่นชมจากแฟนบอลนักเตะไทยได้รับคำชื่นชมในเรื่องของหัวใจนักสู้และความไม่ยอมแพ้ แม้จะตกเป็นฝ่ายตามหลังแต่ก็สามารถกลับมาแซงชนะได้อย่างสมศักดิ์ศรี เกมนี้จะถูกจดจำในฐานะหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของทัวร์นาเมนต์ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตซอลเยาวชนทั่วประเทศ เมื่อมองไปข้างหน้า การเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มทำให้ทีมไทยมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทุกคนรู้ว่าหนทางต่อจากนี้จะยิ่งยากขึ้น คู่แข่งจะแข็งแกร่งขึ้นแต่จากสิ่งที่แสดงให้เห็นในเกมนี้ ทีมไทยพิสูจน์แล้วว่ามีศักยภาพ มีหัวใจและมีความพร้อมที่จะสู้กับทุกทีมในอาเซียนและนอกอาเซียน สุดท้ายเกมแซงชนะเวียดนามของฟุตซอลไทยU19 คือบทสรุปของคำว่าสะใจอย่างแท้จริงเป็นเกมที่รวมทุกอารมณ์ของกีฬาฟุตซอลไว้ครบถ้วน ทั้งความกดดันความตื่นเต้นความหวังและความสุขแห่งชัยชนะและไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ต่างก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นธงไตรรงค์โบกสะบัดในสนาม พร้อมกับชื่อของทีมชาติไทยที่ยืนหนึ่งในกลุ่ม A